ท่านเลขาก็มอบหมายให้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับในฝ่ายตรวจสอบมาตรฐานมาพบเพื่อขอดูผล คร่าวๆนะครับที่ได้แล้วก็คุยกันในข้อสงสัยในบางเรื่องนะครับที่อยากจะให้อาจารย์วีรชัยช่วยทำการวิเคราะห์เพิ่มนะครับ ในส่วนหน่วยงานที่สคบทำเรื่องไปนะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือผมนะครับห้องปฏิบัติการของอาจารย์วีรชัย นะครับนอกนั้นก็จะมี เอ็ม เทค นะครับแล้วก็มีกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับเท่าที่ทราบคร่าวๆก็คือกรมวิทยาศาสตร์บริการก็จะดูดูเรื่องของพิษวิทยานะครับความเป็นพิษ ของสารที่หลุดรอดออกมา หลังจากที่ ใช้กระทะเนี่ยในความร้อนในระดับหนึ่งนะครับเปรียบเทียบทุกยี่ห้อส่วนศูนย์โลหะนั้นก็จะดูในเรื่องของวัสดุศาสตร์เป็นหลักนะครับส่วนอาจารย์วีรชัยหน้าที่ที่สคบขอความอนุเคราะห์มาก็คือเรื่องของเคมีนะครับในส่วนของผมก็จะดูในสามส่วนนะครับก็คือดูตัวเนื้อกระทะ นะครับว่าใช้ ธาตุตัวไหนทำนะครับในเบื้องต้นก็เคยเผยผลไปแล้วว่าไม่ใช่เหล็กนะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องอรอผลอีกนิดนึงนะครับว่ามีส่วนผสมของไทเทเนียม copper แมงกานีสหรือว่าอะไรอื่นๆปนมาหรือไม่นะครับซึ่งผลตรงนี้ เปิดเผยไม่ได้นะครับก็จะต้องให้ทางสคบนะครับส่วนที่สองที่จะดูก็คือ <coughs> ดูที่พื้นผิวของโพลิเมอร์นะครับที่มันฉาบอยู่ที่กระทะของทุกยี่ห้อนะครับ ว่าเป็นโพลิเมอร์ชนิดเดียวกันหรือไม่กับยี่ห้ออื่นหรือว่ามีความพิเศษมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะอธิบายว่าผมได้ใช้วิธีการอะไรในการทดสอบนะครับส่วนผลที่ได้ก็ขอสงวนไว้นะครับเพราะว่าจะต้องมอบให้กับสคบนะครับวันนี้ได้ผลในระดับหนึ่งแล้วก็จะทำหนังสือนำเรียนเลขาธิการสคบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สามก็จะดูในเรื่องของจำนวนชั้นที่ใช้ในการเคลือบกระทะของแต่ละยี่ห้อนะครับ ว่ามีการใช้สาร nanoparticle หรือว่าสารชนิดพิเศษ ที่อวดอ้างสรรพคุณต่างๆเนี่ย มาเคลือบจำนวนกี่ชั้นนะครับซึ่งก็จะมีวิธีการทดสอบนะครับ ตัว สารทั้งสามตัวนะครับก็เราจะต้องเตรียมตัวอย่างนะครับเพราะนั้นที่เห็นแชร์ในโซเชียลก็คือการหั่นตัวอย่าง นะครับก็คือเราจะต้องเตรียมเพราะเราไม่สามารถเอากระทะทั้งใบเนี่ยเข้าเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงได้นะครับก็เป็นการเตรียมตัวอย่างตามปกติของเรานะครับ นะฮะซึ่งตัวอย่างก็จะมีลักษณะเป็นชิ้นลักษณะนี้นะครับซึ่งก็เคยโพสต์ใน Facebook มาแล้วซึ่งตัวนี้ก็ทางสคบก็โอเคนะครับรับได้ในการเปิดเผยขั้นตอนนะครับ ส่วนมาตรฐานโลหะต่างๆเนี่ยก็จะดูเทียบซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง เอ็ม เทค เขาจะไปทำต่อด้วยนะครับแต่ในเบื้องต้นก็คืออลูมิเนียมนะครับ เทคนิคที่ใช้นะครับ ผมจะอธิบายให้ให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ อันแรกก็คือ เอ ที อาร์ เอฟ ที ไอ อาร์ นะครับ ก็เป็น ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ Infrared Spectroscopy ก็เป็นลักษณะใช้รังสี อินฟราเรดที่ส่องลงไปในเนื้อโพลิเมอร์ แล้วทำให้โมเลกุลของสารมันเกิดการ ขยับนะครับ แล้วก็มันจะขยับเป็นความถี่เฉพาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าสารโพลิเมอร์ที่เคลือบอยู่บนผิวกระทะนะฮะ สมมติว่าตัวนี้เป็นผิวกระทะเนี่ยมันมันเคลือบอยู่เนี่ยนะครับ มันคือโพลิเมอร์ชนิดไหนกันแน่นะครับ เทคนิค เอ ที อาร์ เอฟ ที อาร์ เป็นเทคนิคที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ได้ได้รับรางวัลโนเบลทางด้าน สเปกโตรสโคปีมาก่อนนะครับ เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ใช้ในการวิเคราะห์วัสดุศาสตร์ เพราะฉะนั้นผลตัวนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ได้ผลมาแล้วก็มอบให้กับทางสคบนะครับ ว่าเป็นโพลิเมอร์ชนิดไหนนะครับ อีกตัว ที่ทำนะครับก็คือเทคนิค เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเราตัดสินใจเปลี่ยนกระทันหันโดยใช้ scanning electron microscope นะครับ อักษรย่อก็คือ เอส อี เอส อี เอ็ม นะหรือว่านักวิทยาศาสตร์ชอบเรียกกันสั้นๆว่า เซม นะฮะ ก็คือกล้อง อิเล็กตรอนแบบส่องกราดนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะต่อกับ เอ็กซเรย์นะครับ dispersive X-ray spectroscopy เทคนิคนี้เนี่ย เราจะดู ชั้นผิว นะครับ ชั้นผิวทั้งโลหะแล้วก็ผิวที่เคลือบ นะครับ ว่า มีการเคลือบทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ ซึ่งหลักการ วิเคราะห์ก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจะ ถ่ายรูป พื้นผิวนะครับ แล้วก็เตรียมตัวอย่าง นะครับ เพื่อที่จะนำเข้าสู่การวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่เตรียมก็จะมีขนาดเล็กๆนะครับ ประมาณ หนึ่งคูณสามเซนติเมตรประมาณนี้ครับ ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีการ coating ด้วยทองคำนะครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่องตัวนี้ใช้เวลาในการดำเนินการประมาณหนึ่งวัน ซึ่งตอนนี้ทีมงานกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งผลจากเทคนิคนี้นะครับ ก็จะได้ ผลครบทั้งสามประเด็นที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ รวมถึงจะเป็นการ ยืนยันด้วยว่าโพลิเมอร์ที่ใช้ หลังจากที่เราใช้เทคนิค เอฟ ที เอ อาร์ มาเนี่ยนะครับ มันก็จะยืนยันซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งผลก็ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราตัดสินใจใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงในการวิเคราะห์ตัวอย่างกระทะทั้งหมดนะครับ รวมถึงยี่ห้อ Koreaking ด้วยเนี่ยนะครับ เพื่อ ป้องกันข้อถกเถียงในด้านวิทยาศาสตร์ที่จะตามมานะครับ เช่นการไม่ยอมรับผลหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ top ที่สุดแล้วนะฮะ ก็คือก็คือมันมันยุติด้วยวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่ไม่โกหกนะครับ เป็นสิ่งที่ชัดเจน แล้วก็ผลที่ออกออกมาได้ก็มาจากเนื้อของวัสดุจริงๆนะครับ ส่วน การพิจารณาดำเนินการต่อไปก็คงเป็นอำนาจหน้าที่ของทางสคบนะครับ ที่จะพิจารณาตามข้อกฎหมาย ซึ่งเขามีอำนาจหน้าที่ทางกฎหมาย ส่วนอาจารย์วีรชัยก็จะ มีบทบาทในเรื่องของนักวิชาการที่จะช่วยประมาณนี้ครับ
สรุปแล้วผลที่ทดสอบพบยังไงบ้างคะเบื้องต้น ผลที่ตรวจสอบ
ผลผลบอกไม่ได้ แต่นี่คือบอกวิธีการ ผลก็คือจะมอบให้กับทาง ทางสคบนะครับ จะมอบให้กับทางสคบนะครับ แต่ว่าเทคนิคที่ผมใช้ก็ก็คือมีนะฮะตามที่อธิบายไปเมื่อกี้ครับ พอได้ไหมฮะโอเคนะ
แล้วแล้วแนวโน้มผลที่ออกมาเกินจริง เกินโฆษณาป่ะครับอาจารย์
คือมีสารพบนะคะแนวโน้ม
แนวแนวแนวโน้ม
นิดนึง
คืออย่างนี้ครับอาจารย์วีรชัยเนี่ยไม่มีไม่มีกฎหมายคุ้มครองเหมือนสคบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดไม่ได้จริงนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้าพูดเนี่ยมันจะเป็นส่วนตัวทันที แล้วก็ เช่นถ้าพูด เข้าข้าง ถ้าผลออกมาแล้ว support บริษัท โคเรียคิง นะครับ บริษัทคู่แข่งอื่นก็จะฟ้อง เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าพูดแล้ว ไม่ support บริษัท โคเรียคิงนะครับ บริษัทโคเรียคิงก็จะฟ้อง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดซ้ายหรือขวาโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอาจารย์วีรชัยโดน เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกไม่ได้นะครับ แต่สคบเนี่ยเขามีอำนาจหน้าที่เพราะว่าเขาทำตาม ระเบียบกฎหมายเขาชัดเจนในการพิสูจน์ นะครับ หลังจากเขาได้ตรงนี้ไปจากสามหน่วยงานเขาก็เขาก็จะดำเนินการตามตัวบทกฎหมายเขาต่อไปนะครับ ตรงนี้ต้อง ขอโทษสื่อมวลชนที่ที่ให้ไม่ได้นะครับ
ในส่วนของเราคือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปหรือต้องรอผลจากตรงนี้คะ
ส่วนของผมเนี่ยตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอสรุปตอนบ่าย แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็ ทางสคบขอให้เป็น Official Letter นะฮะ นะครับ ก็คือส่งเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการ แล้วก็ลงลงลายนาม ลงลายเซ็นผมนะครับนะฮะแล้วก็ส่งให้เขานะครับ ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของอาจารย์วีรชัยนะครับ ในส่วนของ เอ็ม เทค กับกรมวิชาบริการนั้นก็ทุกท่านต้องไปตามเอาเองนะฮะ โอเคนะ
เดี๋ยว
ค่ะ ขอดูวิธีอีกรอบ
เปิดได้เปิดเปิดภาพให้กล้อง insert
มาครับ
อ่า
ครับเมื่อกี้ก็จะเป็นผลนะครับหลังจากที่อาจารย์วีรชัยได้เข้ามา ได้มาคุยกับทาง เจ้าหน้าที่ของสคบนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ของสคบนั้นก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยก็มา นำข้อมูลจากอาจารย์วีรชัยไปเนี่ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับหรือว่าวันพุธนี้นะครับที่จะมีการนำข้อมูลผลการทดสอบกระทะนะครับจากทั้งสามหน่วยงานเข้าไปอย่างที่ประชุมของคณะกรรมการขายตรงแล้วก็การตลาดแบบตรงนะครับก็เดี๋ยวรอวันพุธนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดสำหรับ ของกระทะนะครับ